การทำจมูกเนี่ยมีอยู่ 2 แบบก็คือแบบ close หรือแบบ open ซึ่งเราเรียกตามการลงแผลนะครับ แบบ close เนี่ยน่าจะเหมาะสำหรับคนที่ทรงจมูกดีอยู่แล้ว และอยากจะให้มีความโด่งขึ้น ดูมีมิติขึ้น ปัญหาอื่นๆ จมูกคดเบี้ยวเอียง การหายใจ ปลายจมูกใหญ่ จมูกสั้น จมูกงุ้ม เหล่านี้เนี่ยการแก้ปัญหาด้วยวิธีแบบ open จะตอบโจทย์มากกว่า การผ่าตัดด้วยการ open แน่นอนมันก็ขั้นตอนเยอะกว่า ต้องทำอะไรเยอะกว่า และที่สำคัญก็คือมันก็จะต้องเอากระดูกอ่อนมาใช้ด้วยนะครับ ซึ่งกระดูกอ่อนที่เราใช้เนี่ยก็จะมีอยู่ 3 ที่ก็คือกระดูกอ่อนที่ผนังกั้นจมูก หลังหู แล้วก็กระดูกอ่อนซี่โครงที่เจอมานะครับ ในคนไทยเนี่ยกระดูกอ่อนผนังกั้นจมูกเนี่ยจะค่อนข้างเล็กและก็อ่อนนะครับ แล้วกระดูกอ่อนหลังหูเนี่ยบางทีมันก็จะโค้งแล้วมันก็จะนิ่มนะครับ การใช้กระดูกอ่อนซี่โครงเนี่ยก็ดูจะเป็น ทางเลือกที่ดีในหลาย ๆ เคสนะครับ เพราะว่ามันมีปริมาณที่มากค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับการทำโครงสร้างที่rigid หรือว่าแข็งแรงมากกว่าในคนไข้ชาวไทยนะครับ Channel หมออุ้มยศศัลยแพทย์ตกแต่ง